อืม I'm begging begging you but your love not on me เอ้ย ฮิว ไอ้กล่องพวกนี้คืออะไรอ่ะมันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่าเล่นเขาก่อนไม่เคยมีไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้ผมผมไปฟาร์มมาเองแหละ
เฮ้ยจริงดิ
แน่นอน
โอ้โหเรียกว่าเตรียมพร้อม
เออนี่นี่มาดูมาดูมาดูอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
สาหร่าย
มัน จะเป็นเป็นเหมือนยาสมุนไพรเอาไว้ล้างพิษงูอะไรอย่างนี้ได้เก็บไว้ ควรเก็บไว้แต่เราจะปลูกเพิ่มเดี๋ยวผมจะปลูกเพิ่มอีกทีหลังตอนนี้เอาไว้ก่อน
อ๋อ ปลูกเพิ่มเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเรามีภารกิจที่จะต้องไปทำนะ
ถ้าถ้าเราโดน
รู้ไหมภารกิจอะไร
ถ้าเราโดนก้านมันเราจะติดปะไอ้ดอกเมื่อกี้
ติดติด
ติดเหรอ
ระวังไอ้ปูบ้านนั่นเด้อ
คิวชอบกินปูปะ
ระวังได้รับไหล ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอแล้วคิวชอบกินหมูปะ
อืม อะไรนะ
คิวชอบกินหมูปะ
ชอบ
โอ้ย
ไม่เอานะไม่ฆ่า
ไม่ผมแค่ถามเฉยๆเผื่อแบบผมเดินป่าแล้วผมเจอต้นต้นหมูอะไรเงี้ย
โอเคโอเค มันมีซะที่ไหนวะต้นหมู
<laughs> อ้าวคิดว่ารู้จักต้นขนมปังเหรอ <laughs> ตายดิตายเออ แล่เนื้อไปด้วย เสบียงฉุกเฉิน
กินมะพร้าวกินมะพร้าวกินมะพร้าว ไปหามะพร้าวมากิน
ได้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 
เราจะตายกันหมด
บาดเจ็บต้องกินมะพร้าวนะไม่ใช่กินเห็ด
กินน้ำก่อนนะ กินน้ำมะพร้าวก่อนแล้วก็ปอกกินเนื้อมัน
มันจะมีเกมนึงอะเราระบาดเจ็บเราต้องกินเห็ดนะเว้ย
<laughs> แล้วถ้ากินเป็นไง
มันจะยืนยืนอยู่ข้างๆแล้วแล้วก็เลือดเด้ง เอ้ยคิวฟ้าวิวจะต่อเรือใช่ป่ะผมไปดูไอ้เรือซากเรือก่อนนะกันเผื่อมีของอะไร
โอเค ได้
เจอทุ่นน่ะ ให้เก็บป่ะ
เก็บมาเก็บมา
มันต้องตีก่อนเหรอ
ใช่
อุ้ยแม่งเด้งแม่งเด้งเต็มท้องทะเลเลยคิว ผมมันมีใต้ท้องเรืออีกอะสงสัยต้องลองลงลงไปดำดูแล้วแหละ
ระวังขาดอากาศหายใจนะ
ไม่ไม่มันจะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงมันไม่ ไม่รุนแรง
ตอนนี้คือผมขาดแก้วพลาสติกอะ งั้นเราจะ ไปทำฝันของเราให้เป็นจริง
เอาพลาสติกก่อน
แล้ว ได้ไหมเนี่ย
นี่ไงพลาสติกเพิ่งเจอไอ้เลเตอร์นี่เอาวะ ไอ้ที่เป็นลวดอะ
ลวดเหรอ
อืม
เอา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 มา
เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บเรือก่อนเลยเดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกันมันมีใต้ท้องเรือใต้ท้องเรือเดี๋ยวค่อยดู
ถ้าเจอกล่องเอากล่องมาด้วยก็ได้นะ เอาของยัดใส่กล่องแล้วก็เก็บกล่อง
ได้ เหี้ยทะเลตอนกลางคืนแม่งโคตรน่ากลัว
มันจะเพิ่มพื้นที่
โอ้โคตรน่ากลัวเลยคิว กลัวกลัวกลัวสั่นกลัว
ตีตีทำไมมันบั๊กเออแดกก็เกม
คิวขอคิวขอยืมไฟฉายหน่อยได้ปะเผื่อเหยียบไอ้ม่วงๆนั่น
เอาไป ทิ้งกันละ
โอเค เฮ้ยสังกะสีมอเตอร์ว้าวกูเจอเพียบเลยคิว
อะไรวะ ขนาดนั้นเลย
โลเฮไงโลเฮโลเฮ ดับน้ำอยู่
ระวังตายน้ำนะ
โอ้โหของมันเยอะมากเลยคือของแบบ บอกผิวของ
อยู่ในน้ำพูดได้เลย
ก็พูดใต้น้ำไงพูดไม่ชัดแต่ไม่เคยคิดไม่เคยลองพูดใต้น้ำหรอ
เพื่อนมันไม่ไดีน โอเคเลยผมผมผมจะย่างเนื้อไว้ให้นะมากินได้
อ๋อ
<laughs>
คืออ่ะ เฮ้ยเจ้าคอนเทนเนอร์ในคอนเทนเนอร์จะมีของมาวะ
อะไรวะนะ
ไม่มีเรื่องเลย
อืม
ทีนี้ก็เหลือที่สุดท้ายแล้วด้านใต้สุดลองลงมาดูดิ อืม เอา เอาคิว
นะ
ตัวผมบ้าอยู่ๆผมก็ล้มลง
อะไรวะ
อยู่ตัวอยู่ๆตัวผมก็นอนลงไปตัวผมไม่เหมือนตายห่าเลยคิว
เอาละ
คิวหนองแขนผมจะระเบิดแล้วว่ะ
น่าจะทำให้จะทำให้
แม่งแม่งหยีมากอ่ะ
มันต้องใช้ นี่ มันจะช่วยชีวิตเจ้า Regalia
จริงเหรอ
เจ้าเจ้าจะไม่ตาย เอาไป
เฮ้ย เฮ้ย กินได้แน่เนี่ยมันโคตรหยีเลยอ่ะ
กินเข้าไปแล้วเจ้าจะรอด
อืมไม่มีทางเลือก อ่ะโอ้โห
แล้วก็เอาเอาโจกนั่นมา
อีว่ะ คิวคิวแล้วรู้สึกง่วงไหมผมว่าผมเริ่มรู้สึกง่วง
พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิทำคลิปเราก็ต้องทำตามภารกิจดิ
โอเค
ถึงจะง่วงก็เหอะแต่ถ้าแบบอยู่ๆดีๆแบบผมพูดไปแล้วอยู่ๆผมหยุดพูดนี่ก็คือแสดงว่าผม
ภารกิจเรายัง ไม่ หลับไปแล้วเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้หลับนะเฮ้ยนะ โอเคโอเค
โอเค นึกว่าหลับไปละ
เฮ้ยคิว
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขในในนิมิต
เห็นแล้ววะ
สามเจ็ด ตรงตรงแม่นแม่นคมคม
แต่ตอนนี้เราติดเกาะอยู่นะ
คิวรู้หรือเปล่าว่าตอนเราล่องเรือเนี่ย สิ่งที่จัดการที่ได้ยากที่สุดอะเวลาเราล่องเรือคืออะไร
เป็นเลย
คือตอนที่ลมสงบเว้ยพอเวลาลมสงบเนี่ยเรือมันจะไม่แล่นและมันจะไปไหนไม่ได้แล้วพอไปไหนไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอ
คือ
เราต้องรอเพียงเท่านั้น
คือตอนเราไม่มีหางเสือ เพราะว่าเราต้องโดดน้ำ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือตอนที่ลมสงบอ่ะเราต้องทำได้แค่รอเว้ยไม่ว่าจะวิ่งแค่ไหนก็ก็ทำได้แค่รอเพราะฉะนั้น รู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการล่องเรือคืออะไรคิว
<laughs> คือ
ไม่ตอบหางเสือนะ
โอเคงั้นทางทิ้งเลยไหม
<laughs> ใจเย็น อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาอะไรทำบนเรือเวลาเรารอลมมาเว้ย ไม่งั้นเราจะข้างตายเพราะฉะนั้นคิวชอบฟังเพลงปะ แบบเพลงแรป
เรียนเพลนนะล่ะ
ไม่แบบเพลงแรปอะไรเงี้ย
โอ้พอดีไม่ชอบฟังกันนะ
ไม่ต้องเกรงใจผมผมแรปเก่งเดี๋ยวผมร้องให้ฟังว่า
อาจารย์มาหนึ่งบทเพลง
รู้หรือไม่รู้ล่ะ
โอ้เพราะมากเลยครับ
รู้ล่ะ
โอ
เออ้โอบัว โอ
นี่ผ่านไปกี่เอ้ยผ่านไปกี่นาทีละตอนเนี้ย
ตอนนี้ผ่านไป เออว่ะกี่นาทีแล้ววะ
อ้าวชิบหายหนึ่งชั่วโมงแน่เลย
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้
ตัดตัดคลิปก็ได้
ไหนก็ไหนก็ไหน
เนี่ยหลังก่อนเนี้ยดูดิใช่ไห้ม
อู อ๋อ
ใช่ปะ
เอ้ยแล้วกูจะกระโดดทำไมวะเนี่ย อุ้ยรู้จักจำก่อนไหนก่อนขวาเนี่ยเหรอ เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยปาวานปาวานปาวานซ้ายซ้ายซ้ายนั่นน่ะนั่นน่ะคือ
ไหนไหนไหน อู้อู้อู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะ เฮ้ยปาวานไปไป
อยากไปดูป่ะ ผมว่าเรามาผิดฝั่งว่ะ
นั่นน่ะ
เนี่ยอันนี้มันก็ทิศตะวันตกมันก็ถูกแล้วป่าวะ ทิศเอ็นใช่ไหมตะวันออก
ทิศ N ทิศเหนือดิ
อ่ะ
N คือเหนือ
แล้วทิศตะวันออกอะที่ไหน
ทิศ E
บะเออทิศอีตะวันตก
Q
เราตายกลางทะเลแน่นอน
คิว คิวคิว จบการดูเข็มทิศมาจากไหนเนี่ยคิว
อืม
ที่ผ่านแล้วไง
คราวนี้แหละผมจะไม่พลาดเลยสัญญา
part เหรอ แบ่งเป็น part เชียวเหรอเนี่ย
ผมจะไม่พลาด
ต้องพูดใกล้ไมค์ต้องพูดใกล้ไมค์ด้วยเหรอ
โอเคไหม เอาแต่อ่านไม่ได้ยิน
โอเคโอเค
จะไม่มีคำว่าผิดพลาดเป็นรอบที่สามมีก็เป็นรอบที่สี่แล้วกัน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นไหมน่าล้างๆนะ เรือเบ้อเร่อเลย
อะไรเมฆแค่เมฆหรือเปล่า
ไปเอาไอ้นั่นเฉยๆขึ้นไปดูแล้วก็แบบปิดคลิปก่อนนี้เลย เดี๋ยว เราก็ออกเกม เดี๋ยวผมจะมาเอาใหม่อีกทีพรุ่งนี้
อ๋อ
เพราะที่มันดึกอะ
จริงๆคิวก็แค่ง่วงเหมือนกันเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ง่วงละ
อุ้ยเรือโคตรใหญ่อ่ะ คิวผมคึกมากผมผมว่ายไปแล้ว
นี่ เฮ้ยระวังตาย
อะไรตายอะไร
มันขึ้นเกาะไม่ได้มันเหยียบเกาะไม่ได้
ทำไมเหยียบไม่ได้อ่ะ
คนเราเป็น ผีผีทะเลผีโจรสลัดล้อเล่น
อ่ะแต่บ้าต้องคนผีทะเล
มันขึ้นได้ <laughs> เราจะถึง
เกือบเกือบแล้วนะถ้าบอดทำตามสัญญานี่นี่โกรธนะ
ตรงนี้ต้องกระโดดอันนี้
อ่ะโอเค
ว้าว ทำไมเข้าไม่ได้วะอาร์ต
ก็มันติด
อ๋อผิดทางผิดทางโทษที ทำไมเข้าไม่ได้วะอาร์ต
อันนี้คือมุกใช่ไหม
อ๋อไม่เข้าใจมุกเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือคือคราวหลังแล้วคิวจะเล่นมุกกับคิวคิวเซตกับผมก่อนผมจะได้แบบขำหรืออะไรถูกถูกจังหวะ
อ๋อโอเค เทคสอง ทำไมเข้าไม่ได้วะอาร์ต
<laughs> ก็มาทางนี้บอกว่า
โคตรโคตรเฟกเลยวะนี่นี่ผมผมให้อาร์ตเปิดเลย ผมให้อาร์ตเปิดประตูเลย
เฮ้ยเปิดเลยเหรอคิว
เออ
จะดีเหรอไม่กลัวไม่กลัวเขาสวนเหรอ
เปิดหน้ามัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งหนี อู้
เว้อ
อู้เป็นไงอู้
โอ้ โอ้
นี่แหละหนทางกลับบ้านของเรา
เฮ้ยเหมือนที่ผมเคยดูช่องเนดูบอยเลย
โอ้เหมือนเนี่ยอันนี้คือซากเครื่องบินที่ <laughs> นี่แหละภารกิจของเราวันเนี้ยมาดูสามวันเนี้ย นี่แหละภารกิจของเราวันนี้มีแค่นี้ จบคลิป
แล้วแล้วเราจะจะเอามันไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำเครื่องบินไงฮอ
พอ
เออ
ไอเนี่ยนะ
เอออันนี้แหละ
อันเนี้ยนะนะ
ใช่
แค่เราเราโดนปลาวาฬตบเราเราเหยียบเหยียบอะไรกับคุณตายเราขัดสนเรื่องน้ำอาหารการกินเสียอาหารกระป๋องเสียมันเดทเสียทุกอย่างเพื่อไอ้ไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ยนะ
ใช่แล้วเหรอ
ถ้าอย่าอย่าอย่าห้ามผมเลยคิวถ้าผมไม่ทำผมไม่ถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
อ่า มันหายากมากเลยนะวันนี้เราเสี่ยงชีวิตไปหนึ่งชั่วโมง ทำรูปปก เป็นเหมือนเลยวะ
เอาเดี๋ยวบอกตอนแรกบอกเหมือน ผมว่าผมจะผมเบื่อแล้วว่าโลกแห่งเทพ ผมจะลงไปยังโลกมนุษย์แล้วนะ
โอเค บายบาย
เอาทำไมโลกมนุษย์มันมันเตี้ยอย่างวะแป๊บเดียวถึงเลย